สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ ยามเย็นๆนี้ ที่ศูนย์โคจรจักรเหมือนเดิมครับ โครงการนำช้างคืนถิ่นจังหวัดสุรินทร์บ้านตากลางนะครับตำบลกระโป วันนี้มาถ่าย ฮะ
ตัดตรงมือขอตัว
หายหมดแล้ว วันนี้มีภารกิจครับจะไปประชุมครับก็เลยถ่ายคลิปแบบง่ายๆก่อนนะครับ รับชมรับฟังกันอย่างนี้ก่อนนะครับ มีประชุมช่วงเย็นครับห้าโมงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับ ในช่องนี้ครับกับวันนี้เสือยิ้มย่างมาทำภารกิจให้แล้วครับ มาเก็บ ก้อนเงินก้อนทองครับ แทนลูกสาวครับลูกสาวไม่อยู่ก็ต้องใช้แม่แทนครับ นี่ก็พลายทองคำกำลังกินน้ำกินท่าอย่าง โอ้ ดูครับ ทองคำอ้วนไหมอ้วนครับดูรูนี่รูขมับที่ ตกมันนะครับดูครับรูเปิดเบ้อเร่อเท่อเลยครับ บ่อน้ำมันจะแตกแล้วนะครับ มาดูวันไหนครับก็นัดกันไว้นะครับว่า สงกรานต์ครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือไม่ถึงนะครับ ถ้าถึงสงกรานต์นี่ก็โอเคเลยครับทองคำครับปีนี้แต่ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้นี่กว่าจะทำงานได้ครับดูครับแต่งตัวนานเหลือเกินครับ หมอหมอลำคณะดังครับแต่งตัว <laughs> ใส่กระโปรงซิ่งมาเลยครับวันนี้ <laughs> ทำงานแบบใส่กระโปรงซิ่งครับ <laughs> ใส่ถุงมือครับ ครับลูกสาวมาอยู่ก็ใช้คุณแม่แทนครับ ให้คุณแม่ทำงานแทน กับแดดร้อนๆทำงานตากแดดเลยครับ สุดยอดครับ ไม่รู้ว่า ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วงไปอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ตกมา สองวันสามวันติดน้ำมูลน้ำชีขึ้น เกือบเต็มฝั่งแล้วครับน้ำชีของเรา โอ้โยนไม่ดูข้างหลังครับ ไปตรงไหนเรื่องของมันครับกูโยน <laughs> โอ้ทำงานเลยโอ้ดูครับ <laughs> นี่ครับเห็นลูกสาวเขาทำอย่างนี้เราก็มาเจอแม่ก็ทำอีก <laughs> เรียนแบบกันได้ดีมากเลยครับนี่โอ้ สุดยอดมากครับ ทำงานครับ ได้ได้ ได้แบบกันมาเลยครับแม่กับลูกเขาครับแต่ลูกเขาไม่ได้ใช้ถุงมือ <laughs> ใช้ ใช้คาดเกาะโยนครับอันนี้โอ้โหดูครับ โยนมันโยนบนลิงเลย <laughs> หรือไม่ก็ นักฉุดบาสครับหัดหัดฉุดบาสมา <laughs> <laughs> เออแน่นอนแน่นอนครับแน่นอน นี่ ไปเอาบุญมาสองสามวันครับ รู้สึกว่าอิ่มบุญมาเลยครับเบิกบานเลยนะครับ เบิกบานสำราญใจครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปอีกแล้วครับนี่ ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็เป็นพระป่าที่บ้านไปแห่อีกแล้วครับ ช่วงนี้งานบุญเข้าเยอะครับ <laughs> งานบุญเข้าเยอะครับสายบุญเนี่ยครับเราเดินสายบุญสายธรรมสายวัด พอพลายของเราก็เลยเดินตามครับเข้าสายวัดไปเรียบร้อย <laughs> ไม่รู้จะทำไงนะครับ คือคือเหมือนเขาว่าแหละครับบุญบุญบุญนี่บ่มีไผปันเจกนะครับ บ่ได้แหกเอาได้คือใหม่ดอกพากลางไผเฮ็ดไผสร้างคนนั้นละได้ครับผม ใครทำคนนั้นก็ได้ใครสร้างคนนั้นก็ได้ครับบุญครับ ทำแทนกันไม่ได้ครับเหมือนกินข้าวใครกินก็อิ่ม คนไหนไม่กินก็ไม่อิ่มนะครับ เฮ็ดเข้าไปเถอะเพื่อเพื่อชาติหน้าบ่ต้องลำบากจังซี่ครับ เพื่อชาติหน้าจะได้สบายนะครับ ฮะ <laughs> ยังก็ <laughs> โอ้เสือเฒ่าของเราบอกมันจะได้เกิดหรือครับ <laughs> มันจะได้เกิดหรือไม่ได้เกิดมองไม่เห็นครับแต่ชาตินี้ทำดีเข้าไว้ครับแค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว ไม่ต้องไปคิดมากครับ ต้นกระท้อนของเราปีนี้รู้สึกว่าโตขึ้นพอสมควรแล้วครับเจอฝน ลมพัดเอียงเลยครับ โอ้ ทองคำกินน้ำ ตั้งนานแล้วยังไม่อิ่มนะครับ รู้สึกว่าอ้วนมากแล้วอ้วนมากจริงๆเลยครับนี่ ไม่รู้จะทำยังไงครับ ยังไงก็ อย่าเพิ่งเปิดบ่อน้ำมันให้กันนะครับทองคำครับขอ ทำงานหาเงิน ไว้ใช้ช่วงนั้นหน่อยครับปีนี้ทั้งปีโควิดกินไปหมดแล้วครับไม่มีอะไรเลยครับยังไม่ได้ ใช้เงินหางานเลยครับ เจอโควิดเข้ามาครับ ว่า หลังจากโควิด ก็จะตกมันอีกแล้ว โอ้ เจอทองปล่อยลมพิษแล้ว วันนี้ใช้งานครับเต็มที่แล้ว เสือเฒ่าเสือยิ้มยากของเรา ทั้งเก็บทั้งกวาดเลยครับ ดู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  ดูดูดูไปดูทำไมครับ ทองบอก ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวทองจัดให้ ตกมันมาหล่นหมดอีกครับหาง ช่วงนี้แดดร้อนมากครับโอ้โห ก็ประกวดทางนี้น้ำใหญ่ มองไม่เห็นครับเขามองไม่เห็นแถวนี้ <laughs> รีบมาครับแดดร้อนครับ รีบทำรีบเสร็จครับรีบเข้าร่มครับ ทอง ทองยืนกลางหูใส่เลยครับนี่ ยอดมากนะครับบอก โอ้โหกลางหูน่ากลัวมากไอ้ทองครับ อ้วนก็อ้วนครับ กินก็เยอะวันๆไม่รู้ ให้เท่าไรไม่มีเหลือครับ อืม เป็นยังไงครับทางนี้ขมับไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปิดนะครับไม่เหมือนทางนู้นครับ ทางนู้นเปิดรูบรื้อเลยครับ ขมับเปิดแบบนี้นี่ บางเชือกนี่ไม่นานนะครับ แต่นี่นัดกันไว้สงกรานต์ครับ ค่อย ค่อยออกนะครับ เพราะว่า
ทำอะไรนอนนอนรอ
ฮะ ฮะ อะไรนะ
ทำอะไร
สงกรานต์นะ ขอไอ้ทองคำให้ตกตกให้เปิดบ่อน้ำมันสงกรานต์ครับ <laughs> หรือจะขี่ตัวนี้วอไปเหงานแทน <laughs> ฮะขี่ช้างเท่าตัวนี้วอไปเหงานแทนครับ
บอกให้นอนรอบอกให้ตกถึงสงกรานต์
อืม ไม่ตกลอยทองบอกเข้าใจกันแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วครับไม่ ไม่ตกแล้วครับสงกรานต์แน่นอนครับ นี่เป็นไงครับเหงื่อแตกพลั่กเลยครับดูครับทำงานแค่นี้ครับ คนไม่ค่อยได้ทำงานหนักครับ เขารับแต่งานเบาๆงานหนักเขาโยนให้เรา <laughs> อันนี้เจองานแดดร้อนงี้ก็เหงื่อแตกพลั่กเลยครับ โอ้ ยอมแล้วดูครับ นี่ครับ กองเงินกองทองพลายทองคำกองเบ้อเร่อเทอแล้วครับ คนนู้นก็ถามคนนี้ก็ถามอยากได้ครับ ไม่เห็นมีใครมาเอาครับให้เลยครับมาเอาได้เลยครับ เห็นมีใครไม่เอานะครับ ใครอยากได้มาเอาครับไม่ขาย ให้ฟรีครับ มาก่อนได้ก่อนมาทีหลังมีหวังหมด หมดนะครับ อืมโอ้กินน้ำตั้งแต่ เริ่มทำงานมานี่ยังป่านนี้ยังไม่ไม่หยุดเลยครับทองคำ อะไรจะกินเยอะขนาดนี้ครับ กินขนาดนี้ เอาไปไว้ตรงไหนหมดครับนี่ ดูครับไม่มีที่ยุบเลยครับกลมดิบเลย โอ้โหไปแห่งานวันนั้นเข้าพวกไปนี่ สุดยอดกว่าเขาเลยครับความอ้วนนะครับ เต็มที่เลยครับ เจ็ดเชือกวันนั้น แห่พระวันนั้นครับ อ้วนสุดๆกว่าเขาเลยครับทองคำของเรา เออ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดเจอกันอีกแห่พระป่าครับ ที่เก่าที่เดิมวัดป่าหนองพยอมเราที่พักสงฆ์ของเรานะครับ ไม่รู้ว่าช้างกี่เชือกอีกนะครับ น่าจะไม่ เกินสิบเชือกนะครับประมาณนี้แหละ คือจะอาจจะเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้นะครับ ครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของเรานะครับ ช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองกันทุกท่านทุกคนนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสวัสดีครับ